สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐพร พิศอ่อน สาขางานไฟฟ้ากำลังชั้น ปวช ปีที่ 1 วันนี้จะมาอธิบายหน่วยที่ 6 Armature Reaction และ Commutation ความหมายของ Armature Reaction Armature Reaction หมายถึงการเกิดเส้นแรงแม่เหล็กจากขดลวด Armature เมื่อเครื่องกำเนิดไฟฟ้ามีโหลด โดยเส้นแรงแม่เหล็กจากขดลวด Armature ไปกระทำกับเส้นแรงแม่เหล็กที่แกนขั้ว ทำให้เส้นแรงแม่เหล็กเกิดการผิดเพี้ยนไป การเกิด Armature Reaction โดยการเกิด Armature Reaction อธิบายได้ดังนี้ 1. เมื่อเครื่องกำเนิดยังไม่มีโหลด จะมีกระแสไฟฟ้าที่ Armature น้อยมาก ดังนั้นเส้นแรงแม่เหล็กที่แกนขั้วที่เกิดจากขั้วแม่เหล็กจะพุ่งออกจากขั้ว N ไปขั้ว S ในแนวเส้นตรงอย่างสม่ำเสมอ ทั้งส่วนบนและส่วนล่างของขั้วทั้งสอง ดังรูปที่ 6.1 ก และเกิดแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำที่ขดลวด Armature โดยมีกระแสไฟฟ้าไหลเข้าและออกตามทิศทางของการหมุน ดังรูปที่ 6.1 ข ถ้าทำการลากเส้นตั้งฉากกับเส้นแรงแม่เหล็กที่แกนขั้วแม่เรียกเส้นนี้ว่าแกนนิวตรัล ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ไม่มีแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำ โดยการวางตำแหน่งแปรงถ่านจะต้องวางตำแหน่งนี้ 2. เมื่อเครื่องกำเนิดมีโหลด ทำให้กระแสไฟฟ้าที่ขดลวด Armature โดยมีทิศทางการหมุนดังรูปที่ 6.2 ก ในกลุ่มตัวนำที่ Armature ทางด้านซ้ายมือ ตัดกับขั้ว N จะเป็นกระแสไหลเข้าและเกิดเส้นแรงแม่เหล็กรอบ ถ้านำในทิศทางตามเข็มนาฬิกา และกลุ่มที่ตัว Armature ทางด้านขวามือ ตัดกับขั้ว S เป็นกระแสไหลออกและเกิดเส้นแรงแม่เหล็ก รอบตัวนำในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กที่ Armature เกิดขึ้น โดยตั้งฉากกับเส้นแรงแม่เหล็กที่แกนขั้ว ดังรูป 6.2 ข ผลจากการเกิดสนามแม่เหล็กที่ Armature นี้ก็ไปทำกับเส้นแรงแม่เหล็กที่แกนขั้วที่เกิดจากขั้วแม่เหล็กเหนือและขั้วแม่เหล็กใต้ เกิดการบิดเบนไปในแนวเฉียงลงตามทิศทางการหมุน ดังรูปที่ 6.2 ค ผลจากเส้นแรงแม่เหล็กบิดเบนไปก็จะทำให้แรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำลดลง และมีเส้นแรงแม่เหล็กที่เกิดจากการบิดเบนบางส่วนไปตัดกับตัวนำที่แปรงถ่านวางอยู่ ส่งผลให้เกิดประกายไฟที่หน้าแปรงถ่านกับซี่คอมมิวเตเตอร์ ดังนั้นเพื่อลดประกายไฟที่แปรงถ่านกับซี่คอมมิวเตเตอร์ จึงต้องเลื่อนตำแหน่งแปรงถ่านตามไปด้วยให้อยู่ในตำแหน่งแกนนิวทรัลใหม่ ดังรูปที่ 6.2 ค
คุณเป็นอะไรเนี่ย
การแก้ Armature Reaction จากการเกิด Armature Reaction ทำให้แรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำลดลง และยังทำให้เกิดประกายไฟที่หน้าแปรงถ่านกับซี่คอมมิวเตเตอร์ ดังนั้นการแก้ Armature Reaction ทำได้ดังนี้ 1. เลื่อนตำแหน่งแปรงถ่าน โดยทำการเลื่อนแปรงถ่านไปยังตำแหน่งแกนนิวทรัลใหม่ ดังรูปที่ 6.3
ได้ละ ส่งมาในเครื่องที่แบบให้กูลง
ข้อดีไม่ต้องมีอุปกรณ์ใดมาต่อเข้าเพิ่มเติมเพียงแต่เลื่อนแปรงถ่าน
เครื่องกู
ข้อเสีย ต้องเลื่อนแปรงถ่านทุกครั้งเมื่อกระแสไฟฟ้าที่อาร์เมเจอร์เปลี่ยนแปลงจึงไม่นิยมใช้ 2. ใส่ขั้วแทรก เป็นขั้วแม่เหล็กเล็กๆที่แทรกไว้กึ่งกลางขั้วแม่เหล็กหลัก ดังรูปที่ 6.4 ก โดยที่ขั้วแทรกพันด้วยลวดทองแดงเส้นโตและต่ออนุกรมกับอาร์เมเจอร์ เมื่อเครื่องกำเนิดมีโหลดทำให้กระแสไฟฟ้าที่อาร์เมเจอร์และไหลผ่านขดลวดขั้วแทรกและมีเส้นแรงแม่เหล็กที่เกิดจากขั้วแทรกตามทิศทางของกระแสไฟฟ้า โดยทิศทางของขั้วแทรกต้องมีขั้วที่เหมือนกับขั้วแม่เหล็กที่อยู่ข้างหน้าตามทิศทางการหมุน จากรูปที่ 6.4 ข เมื่อตัวนำที่อาร์เมเจอร์อยู่ที่ตำแหน่งแกนนิวตัน ทำให้มีเส้นแรงแม่เหล็กที่เกิดจากอาร์เมเจอร์รีแอคชั่นไปตัดกับตัวนำโดยมีทิศทางของกระแสไหลเข้า และในขณะเดียวกัน ตัวนำเดิมจะตัดกับเส้นแรงแม่เหล็กของขั้วแทรก โดยมีทิศทางของกระแสไหลออก ดังนั้นจึงทำให้เกิดแรงดันในการเหนี่ยวนำที่ตำแหน่งนี้น้อยมาก จึงทำให้ช่วยลดการเกิดประกายไฟที่แปรงถ่านได้ 3. การพันขดลวดชดเชย ลวดชดเชย จะพันจากทองแดงเส้นโตและวางอยู่ในร่องบริเวณผิวด้านหน้าของขั้วแม่เหล็ก โดยมีต้นและปลายของขดลวดแต่ละชุดวางอยู่ผิวหน้าอย่างละครึ่งของแกน ขั้วแม่เหล็กดังรูป 6.5 ในการต่อขดลวดชดเชย จะต่ออนุกรมกับขดลวดอาร์เมเจอร์ เช่นเดียวกันกับขดลวดขั้วแทรก โดยให้ทิศทางของกระแสไฟฟ้าที่สร้างเส้นแรงแม่เหล็กของขดลวดชดเชย มีทิศทางตรงกันข้ามกับเส้นแรงแม่เหล็กที่เกิดจากขดลวดอาร์เมเจอร์ ซึ่งจะหักล้างกันให้เหลือน้อยที่สุด ดังนั้นก็จะส่งผลให้เส้นแรงแม่เหล็กที่เกิดจากอาร์เมเจอร์ไปกระทำกับเส้นแรงแม่เหล็กที่แกนขั้วแม่เหล็กน้อยเช่นเดียวกัน การเกิดคอมมิวเทชัน คอมมิวเทชันหมายถึง กระบวนการเปลี่ยนแปลงทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าในขดลวดอาร์เมเจอร์ เมื่อขดลวดอาร์เมเจอร์ชุดนั้นเคลื่อนที่ผ่านพ้นแกนนิวตัน ซึ่งอยู่ในตำแหน่งกึ่งกลางของขั้วแม่เหล็กเหนือและขั้วแม่เหล็กใต้ที่อยู่ประชิดกัน ในการพิจารณาการทำงานของคอมมิวเตเตอร์ โดยกระแสไฟฟ้าที่ไหลในขดลวดที่อยู่ต่อกับซี่คอมมิวเตเตอร์มีการกลับทิศทางตามเวลาและแปรงถ่านก็เริ่มสัมผัสคอมมิวเตเตอร์ซี่ต่อไป ซึ่งพิจารณาได้ดังนี้ จากรูปที่ 6.6 เป็นตำแหน่งที่แปรงถ่านสัมผัสกับซี่คอมมิวเตเตอร์ซี่ที่ 3 เพียงซี่เดียว ดังนั้นกระแส IA จำนวน 60 แอมป์ได้จากกระแสไฟฟ้าในขดลวด B จำนวน 30 แอมป์ และกระแสไฟฟ้าจากขดลวด C จำนวนอีกจำนวน 30 แอมป์ จากรูปที่ 6.6 ข เมื่ออาร์เมเจอร์เคลื่อนที่ออกไปอีกทำให้แปรงถ่านเริ่มสัมผัสกับซี่คอมมิวเตเตอร์ซี่ที่ 4 ทำให้กระแสในขดลวด C เริ่มลดลงอย่างรวดเร็ว มีค่าเข้าใกล้ศูนย์และเท่ากับศูนย์ตามลำดับ เพราะว่าขดลวด C อยู่ในสถานะลัดวงจรด้วยแปรงถ่าน โดยผลของกระแสไฟฟ้าที่ได้จากขดลวด B และขดลวด D เส้นทางละ 30 แอมป์ ซึ่งยังมีค่าเท่ากับ 60 แอมป์เท่าเดิม รูปที่ 6.6 ค เมื่ออาร์เมเจอร์เคลื่อนที่ออกไปอีกทำให้แปรงถ่านเริ่มสัมผัสกับซี่คอมมิวเตเตอร์ซี่ที่ 4 เพียงซี่คอมมิวเตเตอร์ซี่เดียว ทำให้กระแสไฟฟ้าในขดลวด C เริ่มไหลกลับทิศทาง การที่กระแสไฟฟ้าในขดลวด C เริ่มมีทิศทางเปลี่ยนแปลงจากบวก 30 แอมป์ไปเป็นลบ 30 แอมป์ ในช่วงเวลาที่ขดลวด C เคลื่อนที่ผ่านแปรงถ่าน เรียกว่า คอมมิวเทชัน โดยการเปลี่ยนแปลงทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าในขดลวดอาร์เมเจอร์ที่เคลื่อนที่ผ่านแปรงถ่าน ทำให้เกิดการลัดวงจร ที่แปรงถ่านซึ่งสัมผัสกับคอมมิวเตเตอร์ ช่วงเวลาสั้นๆ ที่เกิดการลัดวงจรที่ขดลวดอาร์เมเจอร์ของขดลวด C จึงเรียกช่วงเวลานั้นว่า ช่วงเวลาคอมมิวเทชัน